อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
คุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมรายการผู้ออกแบบชีวิตอยู่นะคะเรื่องราวการสร้างบารมีนะคะในวันนี้เป็นพระอาจารย์ค่ะอยู่ที่วัดพระธรรมกายบริสเบนประเทศออสเตรเลียนะคะต้องบอกกับคุณผู้ชมทั่วโลกเลยนะคะว่าท่านนั้นได้ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันกับงานสำคัญที่แท้จริงของคนจริงกันเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับโดยเฉพาะพระอาจารย์ชัยสิทธิ์นะครับแค่เราเห็นรอยยิ้มของท่านนะครับก็
ก็มีความสุขแล้ว
ทลายกำแพงใจของรณกรได้เลยครับเพราะว่ารณกรก็มีความสุขตามท่านไปด้วยครับผม
<laughs> ใช่นมัสการพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะเจ้าค่ะ
เจริญพร
จากที่เบรกที่แล้วเราก็เลยต้องยิ้มกันบ่อยๆนะสำคัญมากๆเลยแสดง
สาธุ ครับ คุณต้องยิ้มต้องระวังดีๆนะ <laughs> เดี๋
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะ
ยวจะมีอะไรขึ้น <laughs> ครับ
ดูเด็กและดูดีตลอดถ้าเรายิ้มบ่อยๆนะคะพระอาจารย์เจ้าคะ
อา ครับ
ขออนุญาตกราบเรียนถามพระอาจารย์เมื่อเบรกที่แล้วโยมได้โปรยเอาไว้ว่าพระอาจารย์นะคะมีอานุภาพผลบุญที่เกิดขึ้น กับตัวของพระอาจารย์ที่อยากจะให้พระอาจารย์ได้ช่วยแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งเจ้าค่ะ
ครับ
จ้ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2544 พระอาจารย์ประสบอุบัติเหตุจากคนขับรถที่พา พระอาจารย์สองรูปไปนำปฏิบัติธรรม เทศที่ศูนย์กัลยาณมิตรจังหวัดระยอง ขากลับมาประมาณเที่ยงคืน คนขับหลับใน
ค่ะ อืม
จริงๆก็หลับกันหมดทั้งสี่ท่านที่
ค่ะ
ไปชนกับรถบรรทุก 18 ล้อ
อืม
มีในรถมีพระภิกษุสองรูป บาสิกาที่ดูแลภาคตะวันออกหนึ่งท่าน แล้วก็คนขับรถผู้ชาย
ค่ะ
คือสภาพรถจะเก่านิดนึง แล้วด้านหลังไม่มีเข็มขัดนิรภัย ซึ่งจริงๆพระอาจารย์
อืม
ชอบที่จะใช้ แต่ว่ามันไม่พร้อมใช้งาน พระอาจารย์บาดเจ็บสาหัส
อืม
เช่นประสาทตาซ้ายถูกตัดขาด
อ๋อเจ้าค่ะ
ตาซ้ายอาจจะมองไม่เห็นอีกตลอด
อืม
ค่ะ
ชีวิต คุณหมอตาบอกว่า
อ๋อ
50-50 ให้พวกเราทราบว่าถ้าคุณหมอบอกอย่างนี้แสดงว่าคุณหมอให้กำลังใจ
อืม
อื
จริงๆคือ
ม
มัน โอกาสมันจะไม่เห็นแล้ว
ครับ
เจ้าค่ะ
จ้ะ ด้านซ้ายนี้เย็บ 27 เข็ม
โอ้โฮ
อืม
ด้วยความเมตตาของคุณครูแม่ใหญ่ ท่านรับทราบอาการ
ค่ะ
ได้ไต่ถามสนทนา กับพระอาจารย์โดยตรงด้วยตัวท่านเองหลายครั้งที่สถานพยาบาลของวัด
อืม ครับ
และที่สภาธรรมกายสากล รวมถึงเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลโยมพี่ปุ้ยก็ได้กราบเรียน อาการอาพาธของพระอาจารย์ต่อคุณครูแม่ใหญ่ จนกระทั่ง
อืม
คุณหมอที่โรงพยาบาลอัศจรรย์ในอานุภาพบุญ เริ่มยกตัวอย่างเช่น เมื่อได้พบกับคุณครูแม่ใหญ่ที่สถานพยาบาลตาซ้ายก็ปิดผ้าก๊อซอยู่
ครับ
อืมค่ะ
ท่านก็ถามทันทีเลยว่า ไปทดลองวิทยาศาสตร์อะไรมา
อืม
อืม
พระอาจารย์ก็กราบเรียนเล่าให้ท่านฟังว่าที่เกิดอุบัติเหตุชนกับ18ล้อ ท่านก็บอกว่า ท่านน่ะสร้างบุญมาเยอะแยะ
อืม
หายเป็นปกติแน่นอน
อืมสาธุ
อ๋อเจ้าค่ะ
อาจารย์ก็ ยืนห่างจากท่านแค่เมตรเดียว
อืม
ค่ะ
ยืนประนมมือ eyes contact ดูตาท่าน
ค่ะ
ว่าท่านพูดแบบ ใช่เลย
อืม
อืม
แบบนี้ แต่ก็ยังกราบเรียนถามบอกท่านไปว่า เส้นประสาทตามันถูกตัดขาดนะครับ
อืม
คุณครูแม่ใหญ่ก็บอกว่า มันตัดได้มันก็ยืดได้
อืม
และให้สมองใสกว่าเดิมให้สมองใสเป็นเพชรเลย
ค่ะ
และท่านก็ไปยืนนิ่งๆอยู่ที่หน้าบอร์ด ที่สถานพยาบาลบอร์ดมันก็เป็นเกี่ยวกับการแพทย์มันไม่ได้น่าสนใจอะไรใดๆสำหรับพวกเราหรอก
ค่ะ
ท่านยืนประมาณ5นาทีตอนนั้นที่ ทีมงานที่สถานพยาบาลก็เงียบหมดทุกคนรู้ว่าท่านกำลัง ทำสมาธิอยู่
อืม
อืม
พอรุ่งเช้า ตาซ้ายที่มันปิดๆอยู่
ค่ะ
มันเปิดขึ้นมาเลย
อืม
ขึ้นมา พอไปเจอคุณหมอตาอีกครั้งหนึ่งคุณหมอถามคำแรกเลยว่าตาหลวงพี่เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็บอกคุณหมอไปว่าตั้งแต่เจ้าอาวาสให้พรว่าให้หาย
อืม ค่ะ
เขาก็หัวเราะกันทั้งหมอทั้งพยาบาล
อืม
และทุกคนที่รู้จักพระอาจารย์ก่อนเกิดอุบัติเหตุ บอกเหมือนกันหมดเลยว่าพระอาจารย์ฉลาดขึ้นกว่าเดิมมาก
<chuckles> ค่ะ
อืม อ๋อด้วย
อืม
คำที่ว่าสมองของท่านเป็นเพชรเนาะแล้วที่
อา
จากที่คุณครูไม่ใหญ่ท่านปรารภว่าโอ้โฮท่านเนี่ยสร้างบุญตั้งเยอะตั้งแยะอย่างเงี้ยครับพระอาจารย์บุญอะไรที่พระอาจารย์เวลานึกถึงเนี่ยครับ
ค่ะ
จะปลื้มใจที่สุดเหมือนคำที่คุณยายบอกว่าหาบุญได้เนี่ยก็ต้องใช้บุญให้เป็น
อืม
แล้วพระอาจารย์ใช้บุญอะไรอะครับที่เป็นบุญที่ปลื้มที่สุดที่นึกแล้วครั้งใดเนี่ยตั้งแต่การสร้างบารมีมาก็จะนึกถึงบุญนี้บุญแรกเลยเนี่ยครับพระอาจารย์
ก็คือช่วงที่ได้ปฏิบัติธรรมกับคุณครูแม่ใหญ่
ค่ะ
อืม
เป็นช่วงที่ผลการปฏิบัติธรรมก้าวหน้ามาก
ครับ
อืม
ก็จะนึกถึงบุญนั้น
เจ้าค่ะ
ถ้าเป็นพวกมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ พวกก็จะนึกถึงที่ได้ทำบุญ เป็นจำนวนมากปิติในบุญอะไรต่างๆแต่ของพระอาจารย์ปลื้มปิติในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ อืม เจ้าค่ะ ก็เลยนึกถึงบุญนี้นะเจ้าคะโอ้ต้องบอกว่ารถ18ล้อชนนี่ไม่ธรรมดาวันหนึ่งว่ารถบรรทุกเลยถูกต้องไหมเจ้าคะพระอาจารย์
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
รถบรรทุกแล้วก็อะไรนะเยือกถ้าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะตาบอดหรือมองไม่เห็นก็ได้ถูกต้องไหมเจ้าคะในหลักนั้น
อืม ครับ พระอาจารย์งั้นรณกรขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งครับคุณสายใจคือแล้วทำไมพระอาจารย์ถึงปลื้มบุญจากการปฏิบัติธรรมกับคุณครูไม่ใหญ่มากที่สุดนะครับทำไมครับพระอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่า ก็มีหลายกระแสใช่ไหมว่า ปฏิบัติธรรมตามหลัก วิชาธรรมกายเพื่อเข้าถึงพระธรรมกาย
ครับ
จริงไหม พอเรามีประสบการณ์ภายใน ที่ดีก็ทำให้เราเชื่อมั่น
เจ้าค่ะ
อืม
ว่า สิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สด คุณยายอาจารย์ท่านได้ เข้าถึงปฏิบัติธรรมได้ผลดีมากๆช่วยเหลือ
ค่ะ
เพื่อนมนุษย์อะไรต่างๆมีจริงๆดีจริงๆ
ค่ะ แล้วก็มีจริงๆด้วยนะคะกับอานุภาพที่เกิดขึ้นและทำให้พระอาจารย์ หายอย่างอัศจรรย์เลยหายเจ็บหายป่วยนะเจ้าค่ะเห็น
นี่
ครับ
เดือนต่อมา
เจ้าค่ะ
มีเลือดข้างสมอง
อืม
ทั้งสองด้าน
ค่ะ
ด้านซ้ายเลือดคั่งหนา1นิ้ว
ครับ
ด้านขวา2เซนติเมตรทราบจากฟิล์มเอ็กซเรย์
ค่ะ
อันนี้เป็นคุณหมอสมองแล้ว
ค่ะ
อืม
ไปหาคุณหมอเนื่องจากพระอาจารย์เริ่มอาเจียน
ค่ะ
ครับ
คุณหมอที่สถานพยาบาลก็เลยแนะว่างั้นไปเอ็กซเรย์สมองใหม่เถอะก็เลยเจอผลออกมาซีเรียสมากอย่างที่บอก
ค่ะ
โดยคุณหมอนัดผ่าคืนนั้นเลย
อ๋อ
ซึ่ง เป็นหลักของ การแพทย์จะต้องเอาเอกสารมาให้ผู้ป่วยเซ็นพระอาจารย์อ่านดูมันประมาณ2หน้าสรุปความก็คือถ้าไม่ฟื้นก็ไม่เอาความผิดกับหมอเซ็นซะ
ค่ะ
พระอาจารย์ก็อ่านแล้วโอ้ถ้าอย่างนี้ต้องถึงคุณครูไม่ใหญ่แล้วล่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยโทรติดต่อมาที่ เจ้าหน้าที่สถานพยาบาล
ครับ
ให้ช่วยกราบเรียนคุณครูไม่ใหญ่
ค่ะ
พอท่านทราบปั๊บ ท่านก็ให้พร ท่านบอกว่า ให้ปลอดภัย ให้พระนิพพานปกป้องคุ้มครองรักษา
อืม
ให้หลวงปู่ให้คุณยายคุ้มครองรักษา
ค่ะ
ให้ผ่าตอนหมอสดชื่นที่สุด แล้วกลับมาคุยกับหลวงพ่อด้วย
เจ้าค่ะ
สาธุ
พอพระอาจารย์ได้ยินคำเหล่านี้พระอาจารย์ยิ้มทันทีเลยว่า พระอาจารย์รอด พระอาจารย์รู้ทันที
<chuckles>
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะประโยคไหน ครูบาอาจารย์เรามีปัญญาเราเป็นศิษย์เราต้องตามท่าน
ค่ะ
คือประโยคที่บอกว่า กลับมาคุยกับหลวงพ่อด้วย เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะต้อง still alive แล้วก็กลับมา คุยกับท่าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆประเด็นที่สอง
โอ้สาธุเจ้าค่ะ
คุณครูไม่ใหญ่ช่วยทั้งส่วนหยาบส่วนละเอียด
ค่ะ
ส่วนละเอียดก็พระนิพพานปกป้องคุ้มครองรักษาหลวงปู่สดคุณยายอาจารย์ลงคุ้มครองรักษา ส่วนหยาบก็คือประโยคที่บอกว่า ผ่าตอนหมอสดชื่นที่สุด
ค่ะ
เพราะประโยคนี้ทำให้พระอาจารย์ เอะใจสะกิดใจ
อืม
อืม
ถามคุณหมอว่า คิวนัดผ่าตัดของพระอาจารย์คืนนั้นน่ะกี่โมง
ค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าเนื่องจากเคสของพระอาจารย์เนี่ยเป็นเคสพิเศษ
ครับ
ค่ะ
คืนนั้นน่ะคุณหมอมีอยู่แล้ว2คิว
โอ้โฮ
อืม
คิวแรกเริ่ม
<chuckles>
1 ทุ่มผ่าตัดเลือดคั่งในสมองเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ของเคสของพระอาจารย์2ชั่วโมงกว่าที่อยู่ในห้องผ่าตัด
ค่ะ
พระอาจารย์ก็2เคสก่อนที่จะมาถึงพระอาจารย์นั่นก็คือมันก็ต้อง4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ค่ะ
พระอาจารย์ก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งมองหน้าคุณหมออยู่คุณหมอก็เลยบอกว่า
<chuckles>
ถ้าอย่างนั้นเป็นพรุ่งนี้ 8 โมงเช้า
อืม คุณหมอจะได้อารมณ์ดี
ก็คือสดชื่น
สดชื่น <chuckles>
นะ ที่ประทับใจมากๆครั้งหนึ่งก็คือ วันนั้นเป็นวันวิสาขบูชา คุณครูไม่ใหญ่ก็นั่งรถ หลังจากที่ท่านนำปฏิบัติธรรมภาคสายเสร็จ
ครับ
นั่งรถกลับ ท่านให้รถหยุดเลย
อืม
อืม
แล้วก็ดูสติปัญญาของท่านนะและท่านก็ ลดกระจกลง หันมา ถามพระอาจารย์พระอาจารย์ยืนประนมมือส่งท่านนึกภาพที่สภาธรรมกายสากล
เจ้าค่ะ
มีพระเพื่อนอยู่ข้างๆแล้วก็ญาติโยม ท่านถามออกมาว่าจากรถบอกว่า ท่านเป็นไงบ้าง พระอาจารย์สูงนั่งอยู่หลังหลวงพ่อก็กวักมือให้พระอาจารย์เดินเข้าไปใกล้
ครับ
อืม
ๆคุณครูไม่ใหญ่จะได้ไม่ต้องพูดเสียงดัง
ค่ะ
อืม
พอพระอาจารย์เข้าไปใกล้ๆท่าน ท่านพูดท่านถามใหม่ท่าน ตาเป็นไงบ้าง
อ
อื
ื
ม
ม
นี่คือสติปัญญาของท่านเพราะว่าถ้าประโยคแรกแล้วมีญาติโยมอยู่ ท่านถ้าเขาได้ยินท่านตาเป็นไงบ้างญาติโยมก็จะงงเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับรูปนี้ตาเป็นอะไรยังไง
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าท่านถามว่าท่านเป็นไงบ้างมันเหมือนกับทักทายปกติ
ค่ะ
อ๋อ
แต่พอเข้าไปใกล้ท่านท่านถึงถาม ว่า ตาเป็นไงบ้างก็ประนมมือ เรียนท่านไป ว่าอ๋อดีขึ้นมากเลยครับอย่างนั้นอย่างนี้ท่านสังเกตดูตาพระอาจารย์
อืม
ท่านก็นิ่งๆและท่านก็บอกมาว่า เดี๋ยวหายนะลูกนะ
อืม
และท่านก็ให้รถออกไปซึ่งเป็นความประทับใจมากเนื่องจากท่านเรียก
ค่ะ อืม
เราว่าลูกทุกครั้งที่ท่านเรียกท่านก็เรียกลูกพระแต่ลูกพระ500รูป
เจ้าค่ะ
ลูกพระพันรูปที่ปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกัน แต่ครั้งนี้ท่านเรียก เฉพาะเรา
ค่ะ
จ้ะ คราวนี้ เล่าวิบากกรรมนิดนึงดีไหม
ครับผ
<chuckles>
ว่าทำไมถึงอุบัติเหตุแบบนี้ก็
ม
เจ้าค่ะ
อ๋อ
คือเป็นอดีตทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช
ครับ
อืม
แล้วก็พระอาจารย์ก็สังเกต ว่าพระอาจารย์จะศีรษะแตก
อืม
ปอดเป็นจุดติดเชื้อทางสมองนี่มาตลอดเลย และนอกจากเป็นอดีตทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้วก็ยังเป็น แชมป์มวย
อ๋
อืมเจ้าค่ะ
เพราะว่า
อ
เรื่องการต่อสู้เหล่านี้กับทหารมันก็ไปด้วยกัน
ค่ะ
ตอนแรกที่พระอาจารย์ทราบ บุพกรรมเหล่านี้พระอาจารย์ก็งงๆนะว่าเฮ้ยนั่นเป็นเราเหรอ แต่พอพระอาจารย์ระลึก
อืม
ทบทวนดูใช่เลย
อืม
เพราะพระอาจารย์เป็นคนกรุงเทพแต่พระอาจารย์ขอโยมเตี่ยให้พาไปสมัครที่ค่ายมวยตั้งแต่เด็ก
อืม
แต่โยมเตี่ยก็ไม่ได้พาไปโยมเตี่ยก็บอกลื้อจะไปทำไมลื้อต้องค้าขาย แต่โยมเตี่ยก็ไปหากระสอบทราย
อืม
อ
มาใหื้
ม
ชก
เจ้าค่ะ
แล้วทำไมเกิดที่ตาซ้ายเพราะว่าหมัดขวาตรง เข้าตาซ้ายคู่ต่อสู้
อ๋อ
เพราะเราถนัดขวา
ค่ะ
ครับ
เลือดข้างในสมองทำไมดีเลย์คุณหมอบอกว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเลือดยังไม่ออก
ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเป็นเดือนเลือดถึงออกดีเลย์เพราะว่า
ค่ะ
เวลาเราชกต่อยกันไปดูเธอนักมวยทั้งหลาย วัยหนุ่มวัยแข็งแรง จะยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่พอแก่ชราแก่ตัวแล้วโรคต่างๆก็จะมานี่เอง
ค่ะ
อืม
คือทำไมถึงดีเลย์
อืม
เจริญพร
อ๋อ
โอ้
พอพระอาจารย์ชาติที่แล้วเป็นนักมวยใช่ไหมครับมีหมัดแย็บทีเนี้ยรณกรรู้สึกว่าท่านแย็บเรื่อง
ค่ะ
case study กรณีศึกษากฎแห่งกรรมครับคุณสายใจ
ค่ะ
น่าถามนะครับคุณสายใจ
ค่ะยังไม่หมดนะ
ครับ
มี case study อีกใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ครับก็เลยอยากกลับเรียนถามพระอาจารย์ให้คุณสายใจถามไหมครับเกี่ยวเรื่องกรณีศึกษากฎแห่งกรรม
ค่ะ ได้ค่ะก็เห็นพระอาจารย์บอกว่าในเรื่องของ มีเคสของคุณพ่อด้วยใช่ไหมคะโยมพ่อก็ได้พบเจออานุภาพรอดตาย หายเจ็บอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าอีกสักนิดหนึ่งเจ้าค่ะ
จ้าก็โยมเตี่ยของพระอาจารย์ มีอาชีพค้าขายของชำอย่างที่บอกแต่ว่าประสบความสำเร็จมากในยุคนั้น
ค่ะ อืม
ท่าน ได้ปีนต้นไม้เพื่อที่จะไปตัดกิ่งที่ยื่นไปเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าตกลงมาหลังกระแทก
อืม โอ้โฮ
อืม
ทำให้ เส้นประสาทกระดูกทับเส้นประสาท
ค่ะ ค่ะ
เป็นกึ่งกึ่งอัมพฤกษ์ จ้ะ เป็นกึ่งกึ่งอัมพาต ขยับร่างกายได้หูตาดีเคี้ยวอาหารเองได้แต่เดินเองไม่ได้
อืม
อืม
ต่อมา พอท่านอายุ70กว่าคืนนั้น ท่านรู้สึกแน่นท้อง
ค่ะ
อืม
มีลมตีขึ้นในท้อง อาการเช่นนี้ ทางพี่น้องบอกว่า ดื่มยาขับลมก็จะหายแต่ครั้งนั้นไม่หาย
ค่ะ
ช่วงหนึ่งท่านมองไปที่รอบๆเตียง แล้วส่ายหน้าปฏิเสธพร้อมกับตะโกนออกมาเลยนะ
อืม
บอกไม่ไป ไม่
อืม
อืม
ไปไม่ไป ข้างท่านมีโยมแม่ มีพี่สาว2คน แล้วก็มีน้องสาวอยู่นอกห้อง ก็ พระอาจารย์เขียน เคสตัดดี้ไป บอกว่าลูกสาวคนสุดท้องพูดกรอกหูตลอดเวลาว่าสัมมาละหังสัมมาละหังพุทโธพุทโธ พอท่านมีสติกลับมาท่านก็พูดว่า พุทโธ แล้วท่านก็ถามโยมแม่ว่า ปิดประตูบ้านหรือยัง
อืม
จริงๆคือปิดแล้วเพราะตอนนั้นน่ะมันดึกมากแล้ว
ค่ะ
ปิดแล้ว3ชั้นนึกภาพนะประตูรั้วประตูบ้านแล้วก็ประตู
ค่ะ
ครับ
ห้อง แต่ท่านถามโยมแม่ว่าทำไมมีคนใส่กางเกงสีแดงตัวสีดำ
อืม
อืม
มายืนอยู่ที่ปลายเตียง3คนเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ซึ่งท่านเป็นคนจีนหน่อยนึงท่านไม่รู้จักคำว่าหยักรัง
ค่ะ
ท่านก็เลยพูดตามที่ท่านเห็นว่าใส่กางเกงสีแดงตัวสีดำ
ค่ะ
อืม
ซึ่งสอดคล้องกับใน case study ที่คุณครูแม่ใหญ่นำมา ท่านร้องตะโกนเช่นนี้อีก2ครั้ง คนอื่นๆไม่มีใครเห็น พอถึงเวลา 6 โมงเช้าท่านเริ่มยิ้ม หายกระสับกระส่าย พอ 6 โมงครึ่งท่านก็จากไปพร้อมรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า
อืม ค่ะ
ได้ออก case study หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมาหาว1ทีตามสูตร
ครับ
อืม
นะเล่าเป็นนิยายปรัมปราเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ติดขาติดแข้ง
ค่ะ
ซึ่ง case study บอกว่า โยมพ่อเนี่ยจริงๆหมดอายุขัยไปก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แต่ด้วยบุญต่างๆที่ ลูกก็คือพระอาจารย์ ให้ท่านได้ทำมีสร้างพระธรรมกายประจำตัวมีบุญบวชพระลูกชาย2คน
ค่ะ
เป็นต้น ขณะที่ท่านมีอาการลมตีแน่นท้องเป็นช่วงศึกชิงภพเมื่อทุกขเวทนาเกิดใจจึงยังไม่ใส
อืม
อืม
ภาพที่ท่านเห็นขณะนั้นจึงเป็นกรรมนิมิตที่ท่าน เคยทำไว้มาปรากฏ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ ก็คือ ผู้ที่ จะมาพาไป
ครับ
เห็นว่าท่านหมดอายุไปแล้ว ก็เลยจะมาพาตัวท่านไปพิจารณาบุญบาป แต่ด้วยที่ทุกๆคนได้ช่วยให้ท่านได้สติภาวนาสัมมาอรหังสัมมาอรหังพุทโธ
ค่ะ
ทำให้ท่านได้สติตรงนี้สำคัญมากนะ
อืม
อืม
แล้วสามารถภาวนาได้เพราะปกติของท่านท่านปฏิบัติธรรมเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
วันละครึ่งชั่วโมงพระอาจารย์จำได้เป็นภาพที่เห็นมาตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ใจของท่านจึงพลิกกลับมาเป็นใส
อืม
บุญทั้งหลายที่ท่านได้ทำมาจึงได้ช่องได้โอกาสส่งผล
ค่ะ
ตอนนั้นก็มี dmc และก็เปิด dmc ให้ท่านดู ด้วยเปิดเพราะว่าท่านไปไหนไม่ได้ท่านก็ต้องนอนฟังอยู่อย่างนั้น ทำให้ท่านสงบแล้วในที่สุดก็ละจากกายมนุษย์ไป ไปบังเกิดแบบหลับแล้วตื่นกลางวิมานที่ดาวดึงส์เฟส 3วิมานทองแก้วประดับรัตนชาติสวยงามมีความสุขมาก
ค่ะ
และทุกๆคนอุทิศบุญไปให้ท่านท่านก็ได้รับดีใจและอยากให้
อืม
ทำบุญอุทิศมาให้ท่านอีกบ่อย
ค่ะ
อืม
ๆและต่อมา สมัยนั้นพระอาจารย์ บวชได้20พรรษา พระธรรมกายท่านก็เลยเมตตาไปสอนให้โยมพ่อได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ตามคอยอนุโมทนาบุญในการสร้างบารมีของตัวพระอาจารย์
ค่ะ
เพื่อที่ท่านจะได้อยู่สวรรค์นี้ไปนานๆและถ้าท่านได้เข้าถึงธรรมก็จะไปอยู่ภพภูมิที่ดีมีความสุขมากกว่านี้อีก
อืม
อืม
ซึ่งหน้าของท่านยิ้มจริงๆวันรุ่งขึ้นพระอาจารย์ก็ไปเจอร่างท่านที่วัด
ค่ะ
หลานเข้าไปเขย่าตัวอากง ให้นึกว่าอากงหลับให้อากงตื่นมาเล่นด้วยตื่นมาคุยด้วย
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้พระอาจารย์อย่างที่บอกก็คือเข้าวัดด้วย ข้อมูลที่เชื่อสื่อ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะเฝ้าดู สิ่งที่คุณครูแม่ใหญ่ได้สอนที่ท่านประพฤติปฏิบัติว่าตรงตามสื่อไหมแต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นอย่างครั้งนี้ก็เหมือนกัน พระอาจารย์ก็เขียน case study ส่งไปตามที่พระอาจารย์เข้าใจแบบนี้แต่โยมพี่สาวแจ้งมาว่า คนที่บอกให้โยมเตี่ยภาวนาสัมมาอรหังพุทโธไม่ใช่ลูกคนเล็กแต่เป็น
ค่ะ
อืม
โยมเจ๊เอง
อื
อ
มื
ม
พระอาจารย์ก็มาเช็คข้อมูลจาก case study ปรากฏว่าสอดคล้องกับที่ case study ตอบมา ว่าไม่ใช่น้องคนเล็ก
อ๋อ
อืม
ครับ
จ้ะทั้งที่พระอาจารย์เขียนผิดแต่
เจ้า
อื ม
case study ตอบถูก
อ
อ๋อเจ้าค่ะ
ื
จ้ะ
ม
อืม
จ้ะ
ค่ะ
แล้วประการที่สองคำพูดที่โยมเตี่ยฝากมาถึง พระอาจารย์ พระอาจารย์ยิ้มเลยว่าเนี่ยคือคำพูดของโยมเตี่ย
อ
อื
ื
ม
ม
แน่นอนว่าโยมเตี่ยไม่เคยไปกราบ คุณครูแม่ใหญ่ด้วยตัวท่านเองเพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
คำพูดโยมเตี่ยไม่เคยพูดกับท่าน แต่ พระธรรมกาย ฝากคำพูดนั้นมาถึงเราได้เป็นคำที่โยมเตี่ยพูดไว้กับเรา
อืม เจ้าค่ะ
อืม
นี่เป็นตัวเช็ค
อืม
ว่า case study ถูกต้อง
เจ้าค่ะ
อืมสาธุครับถ้าเป็น
เจริญพร
ประโยคของหัวหน้าชันวิริพันธ์วิริยรัตน์นะฮะรายการชีวิตในสังสารวัฏจะบอกว่านี่แหละคือประโยคที่ใช่เลย
อืม
อ๋อคือตรงความเป็นจริงกับที่พระอาจารย์ได้ส่งไป
ค่ะ
ทุกๆประการเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ครับพระอาจารย์พอได้ สอบถามได้กราบเรียนถามคุณครูไม่ใหญ่เรื่องกรณีศึกษากฎแห่งกรรมยิ่งตอกย้ำอานุภาพของวิชาธรรมกายก็ตามอานุภาพของบุญก็ตามจากนี้ไปครับพระอาจารย์ในมุมของพระอาจารย์เนี่ยอยากที่จะออกแบบชีวิตอย่างไรและโดยเฉพาะมีมโนปณิธานอย่างไรที่จะขยายความสุขเนี่ยครับที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจไปสู่สันติภาพภายนอกอย่างไรครับพระอาจารย์
เราก็ จะต้องก้าวเดิน นะ step by step ตามมหาปูชยาจารย์ ตาม พระเดชพระคุณหลวงปู่สด ตาม คุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจารย์ขนนกยูงแล้วก็คุณครูแม่ใหญ่ ในการทำความดี สร้างบุญสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปเพราะอย่างที่พวกเราก็ทราบกันอยู่ว่า โลกทุกวันนี้นี่โอ้โห ถ้าจะสร้างบารมีทำความดีเพียงลำพังบอกได้เลยว่ายาก
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น การที่เรามีต้นบุญต้นแบบ หมู่คณะประคับประคองกันไป อย่างนี้พอรอดตัว
อืม
อืม
ค่ะ พระอาจารย์เจ้าคะ
เจริญพร
ค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้เล่าบรรยากาศที่บริสเบน สักนิดหนึ่งนะเจ้าค่ะเพราะว่าปัจจุบันอย่างที่บอกว่าเราเกิดวิกฤตต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบรรยากาศที่นู่นเป็นอย่างไรแล้วก็อยากให้พระอาจารย์เนี่ยได้ฝากกำลังใจไปถึง คุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วทุกมุมโลกเลยรวมถึงนักสร้างบารมีด้วยนะคะว่าเมื่อเกิดวิกฤตอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้พระอาจารย์ได้ฝากข้อคิดกำลังใจให้ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเจ้าค่ะ
จ้ะซึ่ง ก็ต้องขอชื่นชมอนุโมทนา กับ เหล่ากัลยาณมิตรผู้นำบุญ โดยเฉพาะชาวไทย
อืม
ที่ สนับสนุนส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเลี้ยงอาหารไทยไทยฟู้ด ญาติโยมก็มาช่วยกัน
อืม
ทั้งช่วยกันผลิตทั้งช่วยกันดูแลอะไรต่างๆการทำทานเด่นมากๆสำหรับพี่น้อง
ค่ะ
ชาวไทยชาวพุทธเรา
ค่ะ
ช่วยเหลือทุกอย่าง หรือ เวลาเราจัดรีทรีตจัดปฏิบัติธรรมเราก็มีสอนโยคะด้วย
ค่ะ
ก็ได้คุณครู ชาวไทย มาช่วยสอนให้ฟรี
อืม
แต่ที่นี่จะต้องมีใบประกาศต้องมี certificate เพราะว่ามันเป็น เรื่องสำคัญจะแบบพอมีความรู้งูงูปลาปลาแล้วมาสอนอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็ญาติโยมของเราก็มี เอกสารรับรองตรงนี้ เรียกได้ว่า คุณครูไม่ใหญ่บอกซ้าย ญาติโยมทุกๆคนซ้าย
ค่ะ
ท่านบอกขวาทุกๆคนขวา
อืม อืม
พร้อมร่วมด้วยช่วยกัน อย่าง ไม่เห็นแก่เหนื่อยยากนะอันนี้พระอาจารย์ประทับใจมาก
ค่ะ อืม
จ้ะเจริญพร
ค่ะ
อืมสาธุครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการสร้างบุญสร้างบารมีที่บริสเบนนะครับพระอาจารย์ครับถ้าในช่วงนี้ครับพระอาจารย์สั้นๆประมาณ1นาทีสุดท้ายเนี่ยครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่พระอาจารย์บวชจนกระทั่งมาถึงวันนี้28พรรษาเนี่ยครับ อะไรเป็นสิ่งที่พระอาจารย์รู้สึก ว่าเนี่ยทำได้สำเร็จละสำหรับเป้าหมายในการเกิดมาสร้างบารมีนะครับพระอาจารย์
โอ้เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากนะ
<laughs> อาจจะดูเหมือนปรัชญานิดนึงครับพระอาจารย์ครับครับผม
โดย จ้า พวกเรามีเป้าหมายคือ ที่สุดแห่งธรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่จะ หลงตัวเอง
อืม
อะไรต่างๆอ่ะมัน มันไม่เกี่ยวกับตรงนั้น มัน
อืม
อยู่ที่ว่าทำอย่างไรจะไปให้ถึงเป้าหมาย ตาม มหาปูชนียาจารย์ ตาม คุณครูไม่ใหญ่
ครับ
ค่ะ
ให้ ยกตนและสรรพสัตว์ให้พ้นจากกองทุกข์เป็นกัลยาณมิตรให้กับตนเองแล้วก็ทุกๆคนเท่าที่กำลังความรู้สติปัญญาของเราจะ ทำได้
เจ้าค่ะ
พระอาจารย์ก็ตอบได้ลึกซึ้งซะด้วยนะครับคุณไปสู่เป้าหมายที่สำคัญก็คือที่สุดแห่งธรรมนั่นเองครับ
นี่เห็นไหมคะ <laughs> ใช่ค่ะต้องบอกว่าวันนี้พระอาจารย์ได้ให้ข้อคิดสาระความรู้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องราวที่เชื่อมั่น
ครับ
ในอานุภาพผลบุญนะคะและที่สำคัญนะคะเราชมรายการไปเนี่ยโอ้ต้องบอกว่ามีความสุขด้วยแล้วก็เพลิดเพลินโดยเฉพาะในเรื่องของ case study นะคะ
ครับ
ของพระอาจารย์แล้วก็โยมพ่อด้วยต้องบอกว่าวันนี้ทางรายการขอบพระคุณพระอาจารย์นะคะในความเมตตาของพระอาจารย์ชัยสิทธิ์อริยวังโสนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยเจ้าค่ะ
ครับ
เจริญพร
นมัสการครับ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการผู้ออกแบบชีวิตในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้างที่คุณรักด้วยนะคะเพราะว่าคุณคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะคุณรณกรเอี่ยมกำชัยดิฉันสายใจวลีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อะไร แล้วแต่ใจ ของเรา